นี่คือรถพรวนดินที่ทันสมัยและฟังก์ชันครบที่สุดณเวลานี้แบรนด์ BIG-K ครับแม่ทำการเกษตรสมัยนี้ไม่มีเครื่องทุ่นแรงไม่ได้จริงๆครับจากคลิปที่แล้วเปิดตัวไปกระแสตอบรับดีเกินคาดสินค้าหมดเกลี้ยงไม่เพียงพอต่อความต้องการ FC นะครับจุดเด่นของค่ายนี้เลยนอกจากราคาจับต้องได้แล้วในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยเขาจัดมาให้ครบทุกสภาพดินทุกหน้างานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นพรวนดินเพื่อเพาะปลูกตียกร่องตีดินขึ้นร่อง หรือแม้กระทั่งสาดดินกำจัดหญ้าสามารถทำได้ครบจบในตัวเดียวโดยที่อุปกรณ์เขาให้ท่านมาครบไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดรวมถึงหน้างานดินหล่มท่านสามารถเปลี่ยนจากล้อยางเพื่อใส่ล้อเหล็กได้นะครับอันนี้ท่านไม่ต้องซื้อนะครับเขาแถมให้ท่านเรียบร้อยที่สำคัญนะครับเป็นสัญชาติไทยอันนี้ผมชอบมากข้อดีคือมีอะไหล่พร้อมบริการท่านทุกชิ้นส่วนและทีมช่างเนี่ยคอยดูแลท่านใช้ได้อย่างสบายใจครับไร้กังวลแถมมีรับประกันให้ท่านอีก 1 ปีเต็มนะครับโดยปกตินะครับรถพรวนที่เราเจอท้องตลาดจะเป็นงานจีนไม่มีรับประกันเสียเท่ากับทิ้งในส่วนของราคานะครับท่านไหนชมคลิปนี้ได้สิทธิ์ราคาโปรถูกสุดในไทยเช่นเดิมจากเจ้าสัวเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าย้ำว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะเฮียไปคุยกับโรงงานขอราคาพิเศษมาให้ FC ได้เท่านี้จริงๆท่านไหนหาอยู่อาจจะต้องรบกวนรีบสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากสินค้าหมดไวมากปกติท้องตลาดจำหน่ายกันไม่ต่ำ 35,000 สำหรับ FC เจ้าสัวเอาราคานี้ไปฟังไม่ผิดครับท่านผู้ชม 28,900 ถ้วนมีบริการจัดส่งทั่วไทยชำระปลายทางได้ไม่มีอะไรต้องเสี่ยงสำหรับท่านไหนนะครับสนใจผ่อนสามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อได้นะครับยกเว้นภาคใต้และภาคตะวันออกต้องขออภัยจริงๆนะครับจะเร่งเปิดพื้นที่ให้ไวที่สุดก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนึกถึงรถพรวนดินอเนกประสงค์นึกถึงเจ้าสัวเกษตรแบรนด์ BIG-K นะครับเฮียบอสจัดให้เสมอขอบพระคุณที่รับชมครับ